ครับผมสวัสดีครับ ก็ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ก็ติดปัญหาเรื่องงานประจำด้วยทำงานประจำไปด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวสั้นๆนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวคลิปมันยาวเกินไปนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ อันนี้คือเบอร์โทรผมนะครับ 0999722737 นะครับ อันนี้คือชื่อไลน์ผมนะครับ บอใบไม้นะครับ เพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรได้เลยนะครับ ก็นานาท่านใดที่มองหาอยู่อยากให้โทรเข้ามาถามโดยตรงนะครับ เพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ยผมทำงานประจำอยู่มันไม่มีเวลาที่จะเข้าไปดูครับ ก็ต้องขอโทษนานาด้วยนะครับ บางทีทำงานอยู่บางทีก็เราก็ไม่มีเวลาที่จะ ไปรับสายนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้มาส่งงาน เอานี้แล้วกัน เป็น มีดนะครับ เป็นมีดกึ่งมีดพกนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าทรงอะไรนะครับ แล้วก็ให้ช่วยให้ภาพช่วยบรรยายแล้วกันนะครับ ตัวมีดเท่ากันนะครับ ความยาวเท่ากันก็คือ6นิ้วครึ่งนะครับ ใบนะครับ ใบยาว6นิ้วครึ่งนะครับ ใบกว้างนะครับ ท้องมีดนี่2นิ้ว ครับ ด้าม5นิ้วนะครับ แล้วก็ยึดหมุด1จุดตรงนี้นะครับ ยึดหมุด นะครับ สัน5มิลนะครับ อ๋อลืมไปมีนานาท่านหนึ่งถามว่า ตัวกันนี่ยาวเท่าไหร่ กันนี่ยาว1นิ้วนะครับ นี่คือกัน บางพื้นที่เรียกกัน บางพื้นที่ก็เรียกปอกนะครับ บางพื้นที่ก็เรียกแหวนนะครับ เรียกให้เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยวัดนะครับ ผมวัดคือทั้งหมดเลย นะครับ แล้วก็นี่ก็ทำลายไว้นิดนึงนะครับ เผื่อนานาท่านใด ชอบนะครับ ก็ได้หมดครับ หั่นจะแล่ นะครับ สายเขียว สายใบกระท่อมช่วงนี้กำลังมาครับ นะครับ ก็ทำลายไว้นิดนึงครับ ตรงสันนี้ครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ ก็อีกทีนะครับ ตัวใบนะครับ ใบยาวทั้งหมด6นิ้วครึ่งนะครับ ท้องมีด2นิ้วนะครับ สัน5มิล ด้าม5นิ้วนะครับ แล้วก็ทำลายตรงนี้ไว้ เพิ่มความสวยงามนะครับ ก็อันนี้เปิดคมให้ 100% เอาไม่ร้อยดีกว่าเอาสัก 90 ก็แล้วกันครับ นะครับ รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่า ครับ ครับ คม ก็ประมาณนี้ครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับ ก็ประมาณนี้ครับคม ครับผม ครับผมก็ประมาณนี้ครับคม เท่ากันหมดนะครับความยาวเท่ากันหมดทำลายตรงนี้ นะครับ ตรงสันตรงนี้นะครับ นะเท่ากันหมดนะครับ มีลายเหมือนกันหมดนะครับ ด้านตรงนี้เป็นสแตนเลสนะครับ ทำลายไว้ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเท่ากันหมดเลย ก็เผื่อมีคนชอบนะครับมีทั้งหมดแค่6เล่มนะครับ มี6เล่ม นะครับ6เล่ม นะครับท่านนาท่านใดชอบเล็กๆตรงนี้ผมส่งที่600นะครับ600รวมส่งนะครับ600รวมส่งฟรี นะครับไม่มีปลายทางนะครับ ไม่มีปลายทางนะครับเพราะว่าค่าส่งปลายทางมันยอดส่งมันสูงนะครับ คือ600 บาทนี่ผมส่งให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ นะครับผม เอ๊ะมันก็เหมือน ถ้าเป็น มันก็เหมือนทรงโบวี่ครับโบวี่สั้นนะครับ นะครับ ครับขัดเกลาเต็มใบครับ ก็ประมาณนี้ครับ มี2 4 5 6เล่มนะครับเผื่อนะท่านใดชอบ พกเข้าป่าได้นะครับหาของป่าได้นะครับ เก็บเห็ดนะครับ จะหั่นจะซอยจะแล่ได้หมดนะครับ สายเขียวสายจุนะครับซอยจุได้หมดเหมือนกันนะครับ ก็ฝากไว้หน่อยครับทั้งหมดมีอยู่6เล่มนะครับ600ครับส่งฟรีนะครับเบอร์โทรนะครับ ก็ ขอจบคลิปไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับแค่นี้ก็6นาทีแล้วนะครับ ก็โอเคครับขอบคุณมากๆครับผม